ได้เลยครับนี่คือเนื้อหา 800 คำของ BYD Song Plus รุ่นปี 2026 แบบไม่มีหัวข้อและเขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดตามที่คุณต้องการ BYD Song Plus รุ่นปี 2026 ถือเป็นรถอเนกประสงค์ระบบพลังงานใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี และประสบการณ์การขับขี่ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้รถยุคใหม่ ที่ต้องการความประหยัดความเงียบความนุ่มนวลและความปลอดภัย ในระดับสูงดีไซน์ภายนอกของ Song Plus 2026 ถูกปรับให้สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ด้วยภาษาการออกแบบใหม่ ที่ผสมผสานเส้นสายเรียบคม และความโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดแบบคริสตัล beam ทรงเรียวยาวทำให้ด้านหน้า ดูมีเอกลักษณ์และโดดเด่นในทุกมุมมองกระจังหน้าได้รับการออก แบบใหม่ในสไตล์ EV Look เพื่อสื่อถึงพลังงานสะอาดมากขึ้น กันชนหน้าแบบใหม่ ช่วยให้รถมีภาพลักษณ์ล้ำสมัย และเพิ่มอากาศพลศาสตร์ล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านท้ายรถปรับรูปแบบไฟท้ายให้เป็นแบบเลดเต็มรูปแบบ พร้อมลวดลาย light bar ที่พาดยาวตลอดแนวรถทำให้สวยงาม และสะดุดตายามค่ำคืนประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้มือถือว่าสะดวกอย่างมากสำหรับผู้ใช้ที่ต้องขนของเป็นประจำเส้นสายด้านข้างของรถได้รับการปรับให้โค้งมนและไหลลื่น เพื่อช่วยลดแรงต้านลมทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น สำหรับระบบขับเคลื่อน BYD Song Plus 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี DMI Hybrid Generation ใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ทั้งในด้านแรงบิดอัตราเร่ง และความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินและคิงเซนเซอร์ความจุ 1.5 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้ความนุ่มเงียบและตอบสนองได้ดีในทุกความเร็วระบบแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่อันเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ได้รับการปรับปรุง ให้มีความเสถียรและปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงชาร์จพลังงานได้รวดเร็วกว่าเดิมผู้ขับสามารถขับในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลขึ้นเหมาะสำหรับการขับในเมือง ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงอย่างมาก ระบบเกียร์ ECVT ทำให้การเปลี่ยนความเร็ว เป็นไปอย่างราบรื่นแบบไร้รอยต่อการออกตัวเงียบ และนิ่มนวลตามสไตล์รถไฟฟ้าผสมผสานกับความประหยัดของเครื่องยนต์แบบไฮบริดช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ ให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ช่วยให้การขับขี่ในเมือง หรือบนทางยาวมีความนุ่มและนิ่งมั่นคง